การถอนตัวของสหรัฐจาก USAID ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่เป็นการเปลี่ยนโฉมอำนาจโลก ทำไมการปิดหน่วยงานนี้อาจกลายเป็นชัยชนะครั้งใหญ่ของจีน และมันจะเปลี่ยนสมดุลอำนาจโลกไปตลอดกาลหรือไม่ มาค้นหาคำตอบใน StackZ สหรัฐถอน USAID จุดเปลี่ยนอำนาจโลก เมื่ออเมริกาปิดประตูแต่จีนเปิดทาง ทุกวันเราเห็นข่าวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ลงนามคำสั่งพิเศษยุบหน่วยงานรัฐบาลสหรัฐ เพื่อทำให้อเมริกากลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง แต่ถ้าเราบอกว่าสิ่งที่ทรัมป์กำลังทำไม่ได้ทำให้อเมริกาแข็งแกร่งขึ้นกลับกันมันกำลังทำให้อเมริกาถอยหลัง และเปิดทางให้คู่แข่งตัวฉกาจอย่างจีนก้าวขึ้นมาแทนที่ ล่าสุดทรัมป์สั่งปิด USAID หรือ United States Agency for International Development หน่วยงานที่ใช้ช่วยเหลือประเทศกำลังพัฒนา แต่มันไม่ใช่แค่การตัดงบ เพราะ USAID เป็นมากกว่าหน่วยงานการกุศล แต่มันคือเครื่องมือทางการเมืองที่สหรัฐใช้รักษาอิทธิพลทั่วโลก เมื่อ USAID ถูกปิดลงคำถามคือ ใครจะเข้ามาแทน และคำตอบนั้นชัดเจน จีน แล้ว USAID มีไว้ช่วยหรือมีไว้แทรกแซง หลายคนคิดว่า USAID เป็นองค์กรช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม สนับสนุนโครงการพัฒนาตั้งแต่การบรรเทาภัยพิบัติ ไปจนถึงการต่อต้านโรคระบาด เช่น HIV แต่นั่นเป็นแค่ครึ่งหนึ่งของเรื่องราว USAID ยังถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง สนับสนุนการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลในหลายประเทศ สนับสนุนสื่ออิสระ หรือเรียกอีกอย่างว่าสื่อที่ต่อต้านรัฐบาลฝ่ายตรงข้ามสหรัฐ ให้เงินสนับสนุนกลุ่มต่างๆ ที่คอยต่อต้านจีนรัสเซียและอิหร่าน ล่าสุดในปี 2023 งบประมาณของ USAID ถูกใช้เพื่อ ฝึกอบรมนักข่าว เป็นจำนวนกว่า 6,200 คน สนับสนุนสำนักข่าวอิสระ 707 แห่ง สนับสนุนองค์กรภาคประชาสังคม 279 แห่ง หรือพูดง่ายๆ ก็คือเงินหลายพันล้านดอลลาร์ถูกใช้ไปกับการสร้าง narrative ตามที่รัฐบาลสหรัฐต้องการ แต่เมื่อทรัมป์ตัดงบ USAID โครงสร้างทั้งหมดนี้กำลังล่มสลาย และเมื่อจีนรุกคืบโลกกำลังเปลี่ยนไป ขณะที่อเมริกาถอนตัวจีนกำลังขยายอำนาจ ผ่าน Belt and Road Initiative ลงทุนโครงสร้างพื้นฐานทั่วโลกมากกว่า 1 ล้านล้านดอลลาร์ สร้างถนนทางรถไฟท่าเรือ และพลังงานในหลายสิบประเทศ แอฟริกา จีนลงทุนกว่า 50,000 ล้านดอลลาร์ในปีที่ผ่านมา สร้างโครงข่ายไฟฟ้าให้ประชากรหลายล้านคน ลาตินอเมริกา โครงการลงทุนหลายพันล้านดอลลาร์ จีนเป็น partner รายใหญ่ของหลายประเทศ ยุโรป เยอรมนีเริ่มพิจารณาความสัมพันธ์กับจีนใหม่ การเมืองยุโรปเริ่มแยกตัวจากอเมริกา ท้ายที่สุดแล้ว อเมริกากำลังถอนตัวหรือกำลังถอยหลัง สหรัฐปิด USAID ทำให้สูญเสียอิทธิพลทั่วโลก จีนเข้ามาแทนที่เป็นการขยายอำนาจด้วยเงินและการลงทุน โลกกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ และเมื่ออำนาจไม่ได้อยู่ที่อเมริกาเพียงฝ่ายเดียวอีกต่อไป ความเห็นจาก StackZ ทรัมป์คิดว่าเขากำลังทำให้อเมริกากลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริง คืออเมริกากำลังส่งต่ออำนาจให้จีนโดยไม่รู้ตัว นี่คือการพลิกขั้วของอำนาจโลกที่อาจเปลี่ยนสมดุลอำนาจไปตลอดกาล กดติดตาม StackZ แล้วเจอกันตอนต่อไป
Stack Sats, stay humble.